สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย ท่านที่ร่วมคอมเมนต์ อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เอไปเจอหัวข้อน่าสนใจนะ วันงานแฟนมีตอะมีใครได้ไปตามคู่หลิงออมหลังจากงานแฟนมีตจบกันบ้างป่ะ มีใครไปรออยู่ตรงที่จอดรถที่น้องจะขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยมีไหม แฟนๆชาวจีนเขาเอาภาพมาฝากนะ เนี่ยแหละค่ะ คือภาพอันนี้เลย จะเป็นในส่วนของน้องหลิงนะ ที่เดินออกมาพร้อมกับคุณดิวเช่นเคยค่ะ นี่เขาก็สังเกตกันนะ เอ้ย จะมีน้องออมเดินลงมาด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในใจอะนะ เขาก็ทีเล่นทีจริงว่าอุตส่าห์จัดงานแต่งใหญ่โตแล้วอะแล้วบ่าวสาวเขาจะเดินกลับห้องหออะไรด้วยกันหรือเปล่า เขาก็เริ่มสังเกตจะแม้จะเป็นความหวังลมๆแรงๆก็เหอะ แต่ก็นึกว่าเอ้ยอาจจะได้เห็นโมเมนต์ทั้งคู่เดินออกมาด้วยกันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยหลังงานแฟนมีตเลิก หลายคนบอกเธอพอเหอะ เขาสองคนนะ เวลางานแฟนมีตหรืออีเวนต์ต่างๆอ่ะ พองานจบแล้วอีเวนต์จบแล้วอ่ะ เขาก็ต่างคนต่างกลับ บ้านใครบ้านมัน แม่ใครแม่มันเขาภาษาจีนเขาแปลอย่างนี้จริงนะ บ้านใครบ้านมัน แม่ใครแม่มัน <laughs> นะคะ หลายคนที่แบบว่าพอแซวเสร็จหลายคนก็บอกว่า เธอ ก็น้องออมเขามากันทั้งครอบครัวก็ต้องขึ้นรถครอบครัวกลับป้า นะ คือเขาใช้คำนี้หลังแฟนมีต เลิกแล้วเนี่ย หลังงานแฟนมีตเลิกแล้วเนี่ย ทั้งสองอ่ะยังคล้ายๆร้อนแรงกันอยู่ไหม เพราะว่าในเวทีมันร้อนแรงมากเลยใช่ไหมคะ โชว์ทุกโชว์มันสวีทวีทวิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังงานแฟนมีตยังคงสวีทวีทวิวกันเหมือนในเวทีหรือเปล่า เขาก็คาดหวังอ่ะ ปรากฏว่าไม่มีโมเมนต์สวีทวีทวิวตามมาเลย แถมหลายคนยังแซวด้วยว่า เธอ พอพรุ่งนี้เช้าใช่ป่ะ เขาไปเจอร่วมงานกันอีกพรุ่งนี้เช้าต่างคนก็ต่างแนะนำตัวเองใหม่กันทั้งคู่อีก คล้ายๆความหมายเขาแฝงไปด้วยนัยยะว่า เหมือนคนไม่รู้จักกันแล้วก็ทำความรู้จักกันใหม่ ทุกวันสองคนนี้ เขาบอกเธอยังไม่รู้หรอ พวกเขาทั้งสองอ่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของมิตรภาพนั่นแหละณตอนนี้นะณวันนี้ที่เขาจับสังเกตได้ เขาจับสังเกตค่ะ เขาไปรออยู่ข้างหลังเลย ก็ไม่ได้มีแค่แฟนคนจีนนะคะ คาดว่ามีแฟนคนไทยอยู่ด้วยแหละ ก็ถ้าใครอยากจะส่งน้องหลิงน้องออมกลับบ้าน เขารู้จุดเขาก็ไปรอนะ ฉากที่ได้ก็เห็นแต่มาม่าดิวเนอะ คุณดิวก็มาส่งน้องหลิงเช่นเคยเหมือนทุกครั้ง มีคนหนึ่งก็ถามว่าโอ๊ะอย่างนี้ก็รู้แล้วสิว่าน้องหลิงนั่งรถอะไรอ่ะนะแต่เขาก็ไม่ได้สานต่อเรื่องรถอะไรอย่างนี้นะคะก็เข้าใจน้องว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยอะไรหลายอย่างด้วยบอกเอาแล้วคุณดิวไม่กลับด้วยกันหรอคุณดิวเดินไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกทำไมไม่นั่งรถของบริษัทมาด้วยกันเลยคันเดียวก็คือเขาก็เห็นแล้วเขาก็มีหลากหลายคำถามอะเนอะเขาก็คงสงสัยก็คงถามไปอย่างนั้นนะได้คำตอบก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่หลายคนบอกว่านึกว่าจะกลับเรือนหอด้วยกันอุตส่าห์จัดงานแต่งซะใหญ่โตละหลายคนบอกโอ๊ยวันนี้น้องๆคงกลับไปนับเงินกันตาฉ่ำแฉะเลยแหละก็แซวกันขำๆมาค่ะบอกว่าคล้ายๆกับว่าหลายคนพูดว่ามันไม่ร้อนแรงอ่ะไม่ร้อนแรงเหมือนในเวทีก็อาจจะผิดหวังนิดๆนะเนี่ยเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสนะเราจัดกันใหม่คือความหมายเขาคือจะจัดยังไงอะโรแมนติกอะสถานที่บรรยากาศให้มันโรแมนติกจนสักครั้งสินะทั้งคู่ต้องยอมใจกันแล้วก็นั่นแหละเป็นแฟนกันจริงๆประมาณนั้นประมาณว่าบรรยากาศเป็นใจเดี๋ยวแม่จีนเขาจะจัดให้มันต้องได้สักทีสินะแล้วก็หัวเราะกันนะนี่เขาก็บอกว่าเธอตามไปรอเขาอยู่ที่ไหนอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็ถามเป็นความรู้ไว้แต่หลายคนก็คือหัวเราะค่ะคือคิดว่านะต่างคนต่างรู้ว่าณตอนนี้น้องสองคนอ่ะเขาก็ยังเป็นในเรื่องของมิตรภาพดีๆที่มีให้กันแต่จะถามว่ายังเป็นแฟนกันไหมก็คงยังจะไม่ได้ใช้คำนั้นนะเพราะเขาก็พูดกันนะเหมือนเขาก็รู้กันแหละแต่ก็แบบอยากจะยัดให้สองคนนี้อ่ะเขาได้เป็นแฟนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาบอกโอ๊ยสองคนนี้เหรอมาวันนี้ใช่ป่ะทำอีเวนต์ร่วมกันออกงานแฟนมีตด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เหมือนคนรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือแนะนำตัวใหม่กันทุกวันเลยเหมือนคนไม่รู้จักกันเหมือนคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้องมาทำความรู้จักกันทุกวันหลายคนยกตัวอย่างอย่างฉากเลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะต้องมีแตะเนื้อต้องตัวทั้งสองคนก็ยังคงขออนุญาตกันก่อนที่จะถ่ายฉากแบบว่าเลิฟซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ความรู้สึกแบบก็ยังห่างๆกันอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จับสังเกตละเอียดเนาะอันนี้ก็ต้องเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะน้องดังเร็วแล้วก็เพิ่งมาร่วมงานกันครั้งแรกแล้วมันก็ดังปุ้งปังอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะดูไปจริงๆก็ยังไม่ถึงปีเลยมั้งคะที่น้องทั้งสองคนเขาได้มาร่วมงานกันจริงจังจนมันดังเปี้ยงป้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอก่อนละกันนะว่าอนาคตมันจะเป็นไปยังไงต่อไปหลายคนก็ขำคอมเมนต์นี้นะที่ประมาณว่าจุดประเด็นว่าสองคนดูเหมือนไม่ร้อนแรงไม่สวีทวีดวิวกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเธอ <laughs> ประมาณว่าในเวทีมันก็พอแล้วน้องเขาแสดงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้น้องหลิงอะยังไม่ได้ซื้อเรือนหอก็ต้องต่างคนต่างกลับบ้านกันไปก่อนป่ะ นะหลายคนก็ขำก็แบบแซวกันเล่นนะคะมีความสุขหลังจากแฟนมีตแต่ละคนกลับไปอย่างอิ่มเอมมีความสุข นะ เดี๋ยวดูซิเขาบอกอยากจะรู้จังเลยอะว่ามัมดิวนั่งรถอะไรกลับไปรู้สึกว่าคุณดิวนี่ก็จะเริ่มดังในหมู่ของคนจีนเหมือนกันนะเพราะว่า หน้าตาคุณดิวอะ เป็นสไตล์ที่คนจีนเขาชอบอยู่แล้วทำไมเขาชอบแบบไหนชอบแบบหน้าตาใจดีนุ่มนวลอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัมดิวใช่ทุกตรง นี่ถ้ายังแบบว่าอายุเท่าๆน้องหลิงน้องออมนี่คือไม่พลาดค่ะจับจิ้นแน่นอนนะ เอไปเห็นมาคลิปหนึ่งมีบางคนก็จับจิ้นน้องหลิงกับคุณดิวด้วยนะเขาบอกคู่เนี้ยของจริง เพราะว่า เขาจับสังเกตว่าเวลาไปไหนมาไหนอ่ะคุณดิวจะต้องแบบว่ามาส่งน้องหลิงตลอดดูแลน้องหลิงดีตลอดซึ่งตรงเนี้ยเขาแบบเขาชอบมากเลยอ่ะว่าคุณดิวใส่ใจน้องหลิงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่เห็นนะคะน้องออมก็มีคุณแม่มาด้วยใช่ไหมน้องหลิงก็จะมีคุณดิวนี่แหละที่อยู่ข้างตลอดนะคอยดูแลเหมือนจะว่าผู้จัดการส่วนตัวเลยก็ได้ลูกรักอ่ะลูกรัก นะเขา บางช่องบางเพจเขาก็จิ้นกันคู่นี้คู่หลิงกับคู่คุณดิวก็มี นี่ เขาบอกเนี่ยสองคนเนี้ยหลังเลิกงานทีไรนะก็ไม่ร้อนแรงเลยอ่ะเป็นแค่เพื่อนธรรมดากันเท่านั้นเองหลายคนบอกว่าใช่ฉันก็รู้สึกว่า น้องทั้งสองคนนะพอทำงานด้วยกันเสร็จทุกครั้งเลยนะพอวันที่สองเข้างานออฟฟิศใช่ป่ะต่างคนก็ต่างต้องแนะนำตัวเองใหม่อีกครั้งก็คือคล้ายๆว่าทำเหมือนคนไม่รู้จักกันเราต้องมาทำความรู้จักกันใหม่ในวันที่สองของหลังจากงานอีเวนต์ซึ่งงานอีเวนต์มันดูสนิทสวีทวิดวิวอะไรกันมากเลยไงนะหลายคนก็บอกโอ๊ยหัวเราะบางคนก็หัวเราะทั้งน้ำตาคือใจนึงมันก็ผิดหวังนิดนึงอ่ะก็คืออยากให้เขาได้กันอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายคนออกไปในแนวขำๆค่ะฮ่าๆเขาบอกใช้คำว่าไม่สวีทว่ะอีกคนนึงบอกใช้คำว่าไม่ร้อนแรงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะกันนะคะก็ออกแนวเข้าใจแล้วก็ขำๆแล้วค่ะ นี่เขาบอกว่าเอ้ยมันยังคงเป็นความลับอยู่นะระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี้ย หลายคนบอกโอ้ยฉันอยากจะหัวเราะออกมาเป็นเสียงไก่ขัน ภาษาจีนนะอยากจะหัวเราะออกมาเป็นเสียงไก่ขัน นะ อีกคนนึงบอกว่าเธออยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ หลายคนบอกว่าใช่ฉันรู้สึกว่าน้องทั้งสองคนน่ะ เหมือนกับยังไม่ได้ รู้จักรู้ใจกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยณวันนี้นะโมเมนต์เนี้ยเขายังรู้สึกว่าอย่างนั้นก็คือมันก็ดูออกอะเนอะเพราะทุกครั้งหลังจากเสร็จงานน้องก็ต่างคนต่างกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้เขาสวีทวีวิวกันขนาดไหนเขายังไม่ได้ นะเขายังไม่ได้อะไรกันขนาดนั้นเราก็ทำงานแล้วเหนื่อยเราก็ต้องกลับบ้านเนอะ เขาบอก อันนี้บอกว่า นี่ ก็คือว่าเขาจะไม่สนิทกันยังไงเสื้อผ้าเขายังแบบ มีอยู่วันหนึ่งน้องออมยังหยิบเสื้อผ้าน้องพี่หลิงมาใส่เลย วงเล็บอันนี้สร้างข่าวลือนะคะ แต่อันเนี้ยข่าวจริงนะเขาบอกวงเล็บข่าวจริงก็คือ น้องเขายังมีกุญแจบ้านของพี่หลิงเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็นะอันเนี้ยเรื่องจริงก็ให้ไปคิดเอาเองให้ไปคิดเอาเองไปเต้าข่าวต่อเอาเอง นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ นี่คนนี้เขาบอกว่าทุกครั้งนะก่อนจะเล่นฉากเลิฟซีนนะก็จะต้องพูดว่า ขอขโมยประมาณว่าขอให้จูบนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมพี่สาวอันนี้เป็นคำพูดของน้องออมละสิเขาบอก ขอโทษนะคะขอจูบหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็แซวกันขำๆนะ ก็นะเอาเป็นว่าประมาณนี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ แฟนจีนเขาก็ลอบจับสังเกตก็เห็นมาได้ประมาณนี้แล้วแฟนชาวไทยวันนั้นมีใครไปจับปฏิกิริยาหลังเลิกงานเลิกอีเวนต์อะไรของทั้งคู่บ้างปะ นะหรือว่าแบบนอกเวลางานอะไรอย่างเงี้ยมีมะมีมะเขาบอกถ้าไม่ใช่เวลางานคู่นี้จะแบบ เหมือนพอซ้อมเสร็จ หรือว่า เสร็จงานเสร็จอะอีกวันหนึ่งคู่นี้ก็จะทำตัวเหมือนไม่รู้จักกันมาทำความรู้จักกันใหม่ทุกครั้งเลย นะแม่จีนเขาก็เห็นมาอย่างนี้ถ้าคนไทยมีความคิดเห็นยังไง นะเขาก็ยอมรับว่าเขาก็แอบผิดหวังอยู่ลึกๆแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะว่า เวลาของคู่นี้ยังอีกยาวไกลนี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเขาจะยังคงคอยจับสังเกตปฏิกิริยาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ต่อไปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะมีอะไรมาอัปเดตหรือว่าใครในที่นี้มีอะไรจะมาอัปเดตแชร์ข้อมูลมันๆกันก็มาร่วมอัปเดตกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ